สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคลิปที่แล้วเป็นวิธีการบล็อกโฆษณาโดยใช้ AdBlock นะครับ ก็โฆษณาหายกันไปแล้ว ตอนนี้ก็มาสู่คลิปต่อไปของผมนะครับ ก็จะเป็นส่วนเสริมของ Google Chrome ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งส่วนเสริมเด็ดๆนะครับ ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แต่ต่อผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็คือเป็นส่วนเสริมที่เอาไว้ในการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีอีเมลเข้า แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนบนมุมด้านขวาบนแถวๆนี้นะครับ ก็ทีนี้จะได้รู้นะครับว่ามีอะไรส่งมาหาเรามั่ง เอาเป็นว่าเรามาดูขั้นตอนวิธีกันดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ไปที่หน้าแอปนะครับ ก็เป็นโชว์แอปมุมซ้ายนะครับ ตรงเมาส์ที่ผมชี้อยู่ก็คลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้านี้ เลือกที่ Web Store ครับผม ทีนี้เราก็มาพิมพ์ชื่อส่วนเสริมนะครับ ที่เราต้องการติดตั้งนะครับ พิมพ์ไปว่า Mail Checker นะครับ M A I L C H ก็จะขึ้นมานะครับ Mail Checker ครับ เลือกอันแรกหรืออันที่2ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกอันแรกแล้วกัน ก็จะปรากฏหน้าตาดังนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ ตรงที่เป็นคำว่า extension นะครับ ตรงนี้ มองหาส่วนเสริมอันนี้ครับผมที่เราจะใช้งานกัน ชื่อว่า Checker Plus for Gmail นะครับ ซึ่งอันอื่นเราไม่ต้องสนใจนะครับ มองหาชื่อว่า Checker Plus for Gmail นะครับ เมื่อหาเจอแล้วเราก็กดบวกนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มส่วนเสริมลงไปในเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ก็กด add extension นะครับ ก็จะทำการโหลดสักพักหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับผม น่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็สามารถกาวออกได้เลย สังเกตนะครับว่ามีกล่องเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกล่องนะครับ เป็นรูปกล่องจดหมายสีแดงๆนะครับ ก็คือเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้สังเกตใช่ไหมครับว่าตอนที่เราติดตั้งใหม่ๆแล้วก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมา ตรงนี้เป็นเลข2นะครับ ก็หมายความว่ามีอีเมลที่เรายังไม่ได้อ่านในกล่องจดหมายของเราเนี่ย2ฉบับนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่ามีอะไรส่งมามั่งนะครับผมทีนี้เวลามีอีเมลอะไรใหม่ๆนะครับ อีเมลก็จะมาแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เราสามารถกดดูจากตรงนี้ได้ หรือว่าเราสามารถกดเข้าไปดูในกล่องจดหมายของ Gmail เราได้ครับผม เพียงเท่านี้เราก็จะไม่พลาดจดหมายสำคัญ อีเมลสำคัญอะไรต่างๆนะครับ เมื่อมีการส่งเข้ากล่องจดหมายของเราก็จะเป็นการแจ้งเตือนโดยทันทีนะครับ โอเค ในส่วนของการยกเลิกการใช้งานนะครับ เราไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ หรือ Setting เลือกที่ Extension นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะคงเป็นคำว่าน่าจะเป็นส่วนขยายหรือส่วนเสริมอะไรประมาณนี้ครับ ก็มองหาว่า Checker Plus for Gmail นะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ ไม่ใช้งานแล้วหรือว่าต้องการลบออกนะครับ ก็คลิกที่ถังขยะแล้วก็กด remove ได้เลยนะครับ โอเค ก็เสร็จสิ้นไปเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการใช้ Checker Plus for Gmail นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ